Get, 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 get low when the whistle go.
อุ้ยเซิร์ฟไม่แคนลงแน่นอน แคนลงแน่นอนเลย
ถ้าติดใจเคลียร์วิวก็แวะเคลียร์วิวนะแม่ ถ้าแบบเคลียร์วิวมาคนอะไรเงี้ย
ไปดิพี่ เออเออเราไปดูบ้านในหนึ่งบ้านในสองแล้วเลี้ยวหัวกลับ
รถรถระเบิด ไอ้ใครจะลงกันแล้วแต่นะ นึกจะออกอย่างเดียว รถระเบิด
เฮ้ยเอกว่าถ้าสมมติจะเล่นล็อกกี้เอกเล่นยาวเลยนะเว้ยพี่เต็น แบบเล่นแบบพรุ่งนี้กลับอะไรเงี้ย
ไปแล้วอย่าเบื่อแล้วกันแค่นั้นแหละเข้าถ้าเข้าเมืองไม่ได้ก็แค่นั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยคนขับเอ้ย
มันมันผมไม่เบื่อหรอกพี่ผมไม่ได้เครียดไปก็ไปเพราะว่าถ้าจะเกิดเคลียร์วิวมันก็สุ่มได้
กลัวเบื่อไง ใช่อยู่บางคนมันจะเบื่อ
ไม่มีคนเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้เลย
เล่น
โอ้น่าจะมีนะ
กระตุกทุกคนเลยตอนนี้
วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งมีชุดเต็มเหรอ
กับข้าวเขากับข้าว
เฮ้ยถ้า
บ้านหนึ่งไม่มีมีผีโอ๊ย
อย่ายิง
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยโอ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย จอดจอดจอดแวะแวะแวะ เฮ้ยอย่าจอดข้างกำแพงเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย พี่เต้นหลบ
จังหวะรู้จัก เอส ซี บุก
ไอ้สืบด้วยไอ้สืบ โอ้ ตายหนึ่ง ตายสองหมด
สองคน
ตาย ตายหมด หมด เย่ได้แหละเฮ้ยได้ทีได้ ดี ที เอ ได้ ดี ที เอ ได้ ดี ที เอ
ได้สองได้สองมาได้สอง
ได้ดี ที เอ ได้ ดี ที เอ อ๋อ
อันไหน
เปล่าเปล่าเปล่าศพพี่หรือเปล่าเอกมีมีศพพี่มีสองตัวนึง
เหนียวไก่ บ้าจริงๆพี่จริงๆได้ ดีที เอจริงๆจริงๆ
ไอ้เหี้ยเออนี่ไงดีทีข้างบนไง
ถ่ายคลิปย้อนหลังดิ
เอกได้เอกเอกได้เอกได้
ข้างบน
เนี่ย
จีเอ็กจีข้างบนจี
ข้างบนพี่ยิงเว้ย
ถ่ายคลิปย้อนหลัง
บ้าอันนี้เอกยิงห้องเล็ก
อ๋อเออ
ไหนไหนดี
โอ้ย
ที เอ ใคร ดี ที เอ ใคร
ดีน้องเอกเหนียวไก่
ได้ดี ที เอ ได้ ดี ที เอ
ถ่ายคลิปย้อน
ไหนวะ
เอก
หลัง
นี่ที่จะพี่เอกเหรอ
เอกไม่ต้องที่ต่อเอกช่วยยิง
พี่
ไอเชี่ย
หน่อยช่วยยิงหลังแยกหน่อยเอก
ฟังหน่อยดิ
เนี่ยดูดิดูดิดูดิ
เอกช่วยยิงสามแยกหน่อยเอก
โชว์ดิพี่เอกพี่เอกโชว์ ดี ทีเอ
พี่เอก
ดิพี่เอก
เฮ้ย
เอกช่วยยิงสามแยกหน่อย
อุ้ยสามสามจีสามจี
อะไร
ถ่ายคลิปย้อนหลัง
โอ้สไนตู้ไอ้เหี้ย
มัน ในบ้านเอกยิงไว้เยอะอยู่นะ
เอกมารับ
พี่เอกไหน ดี ที เอ วะพี่โอ้โหพี่เอกไอ้เหี้ย
เบสเบสมารับหน่อยเอกเบส
บ้านสองมีนะ
เบสมารับพี่หน่อยเบส
รับอะไร
พี่ไปแล้วนะ
เอ้ยพี่พี่
บ๊ายบายจ้ะ see you again next time goodbye
ไปไปรับไปรับพี่เต้นหน่อย
ไปแล้วนะคะเด็กๆอ่า ดี ที เอ ได้ ดี ที เอ เฉยเลย
ไอ้สัตว์พี่
นี่แหละเขาเรียกว่าแก๊งอินซีบุกเคลียร์วิว
ไม่พี่ยิง
ในในในบ้านผมยิงได้ G G G X สิบเอ็ดเฉย
เอ๊ะเอ๊ะ
พี่ยิงไว้นะในบ้านอ่ะ
Believe the time is ours forever, and I'll always be here forever till the end. I won't go.